เอาหมีมาแล้วหมีมาแล้ว ไอ้หมียังกลัวเลยลูกไอ้หมียังกลัวแม่ก็กลัวเหมือนกัน สวัสดีค่ะใหม่นะคะกัตติยา channel วันนี้นะคะเราก็นี่เลยอีแม่ จะมาไถ สเก็ตนะคะเอ้าไม่ใช่พูดผิดเขาเรียกว่าอะไรนะเซิร์ฟสเก็ตนะคะก็ ลูกสาวอยากได้แล้วก็ซื้อมาตั้งนานแล้วฝึกให้แต่ลูกนะคะแต่ก็แม่นี่ไม่กล้าก็คือแบบช่วงนี้ 42 แล้วอะไรก็หายากอยู่ก็เลยไม่กล้าแต่ช่วงนี้ก็มีแต่คนเซิร์ฟสเก็ตกันบ่อยก็เลยเอ๊ะลองดูสักตั้งดีไหมอย่างเงี้ยค่ะก็ตอนนี้ก็ถ้าจะให้ น้องผักหวานเป็นคน สอนคุณแม่แล้วนะคะก็มาดูกันนะคะว่าจะบันเทิงขนาดไหนก็เตรียมขำกันได้เลยนะคะเพื่อนๆ <laughs> หวานสอนแม่ก่อน ทำยังไงก่อนนะลูก
แม่ถนัด
ให้ยืนก่อนได้ไหม
แม่ถนัดขาขวา
ยืนแล้วก็ลงยังไงเหรอ
แม่ถนัดขาขวา
แล้วก็ขึ้นไปแล้วก็ไถเหรอ โอ้โอ้
ไม่แม่ถนัดขาขวา
โอ้ หืมอย่างนี้ได้ไหม
แม่ต้องทำแบบนี้ แม่ถนัดขาขวาแม่ต้องทำแบบนี้
หืม
แล้วก็อันนี้ขึ้น
อ๋อ
แล้วลอง
ไหนดูสิ ยังไงนะเอาอย่างแบบนี้ขึ้น
ไม่
ฮะ
แม่ถนัดขาขวาใช่ไหม
อ๋อเนี่ยก็ไถอย่างนี้เหรอ ยังไงอ่ะ
ไม่ แม่ต้องอยู่ก่อนเดี๋ยวหนูไถ เดี๋ยวหนูลองแบบทำแบบนี้
หืม อ๋อหนูอยู่ข้างหลังดีกว่า เอานี้ไว้เขาไว้ข้างหน้าเหรอ
ใช่
แล้วก็
เอาขาหลังขึ้น
มันจะปุ๊กกระเดิงก้า
เอาขาหลังขึ้นหนูจับเยอะ
ไม่ใช่ตอนที่ไถไปไง มันจะปุ๊กกระเดิงหมูจลาดนี่ไง
เร็วๆ ขึ้นขึ้น
เออขึ้นอ่ะ อย่างนี้แล้วก็หมุนเท้ากลับคืนอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ แล้วหนูจะลองดันแน่นะ
อ๋อ ดันมาสิ ปล่อยสิ
ไม่จริงๆนะ
แม่เห็นเขาสอนกันบอกว่าหมุนฟิววิววิวยังไงอ่ะทำไม่เป็นอ่ะ เอาขึ้นไปก่อนมายังไงดี
ไม่ของเราไม่ใช่เซิร์ฟสเก็ต
อ้าวเหรอของเราเป็นอะไรไถสเก็ต
สเก็ตเฉยๆ
ขึ้นที่เขาทำแบบเนี้ยแล้วก็
เป็นสเก็ต
<laughs> ได้ เดี๋ยวเอาใหม่
ไม่แม่ต้องเอาเร็วๆขึ้นจริงๆแม่ต้องถ่ายแบบถ่ายช้าๆแล้วแม่ก็ทรงตัวขึ้นแบบนี้ก่อนแล้วแม่ก็
อ๋อเหรอ
ทำเร็วๆขึ้น แล้วก็ทำแบบนี้
อ๋อโอเค
พอแม่ทรงตัวได้แล้วสมมติว่าแม่ทรงตัวได้แล้วใช่ไหมแม่ก็เอาขานี้ขึ้นแล้วก็
อ๋อ ไหลๆก่อน ไหลไปก่อนแต่มันไม่ได้ไหลเยอะใช่ไหมลูก
จะมีคนทำได้ไหม
<laughs> ยังไงนะไถๆแล้วก็เอาขึ้นทีหลัง
ไม่ไถๆแล้วก็เอาค่ะ
ขึ้นเร็วๆอย่างเงี้ยเหรอ
สมมติ ว่าเป็นสเก็ตบอร์ดใช่ไหมไถ ไถไปหนึ่งครั้งแล้วก็ ทรงตัวให้ได้
อ๋อ
แล้วเร็ว
ส่งตัวให้ได้ ดันไปเยอะๆอย่างเงี้ยเหรอ
เขาจะทำได้หรือไม่ติดตามชมต่อไป
<laughs> เอาใกล้ใกล้ใกล้เอาใหม่เอาใหม่ เฮ้ยยังไงดี
หนูก็ไม่รู้อ่ะหนูจำไม่ได้แล้วอ่ะ ไม่เป็นผู้ใหญ่ ไม่ แม่ต้องอยู่ตรงล็อก
อ้าวเหรอตรงน็อตนี่เหรอ
แม่ต้องอยู่ ใช่
อ๋อเหยียบตรงน็อตแล้วมันจะบปุ๊กกระเดิงก็ลูก แม่กลัวมันอย่างเงี้ย
ไม่ แม่ก็เอาเท้าแม่ก็เอาเท้ามาอยู่แบบนี้สิไม่ใช่มาด้านหน้ามันก็อย่างนี้สิ
อ้าวเหรอเอาเท้าไว้ตรงไหนนะ
เอาเท้าไว้ตรงเนี้ย
โอเคมา
พอดีน็อตอะ
จ้ะ
พอดีน็อต
ได้
ใช่ตรงนี้
อ่ะ
ออกอีกออก
โอเค
โอเค
แล้วก็ไปข้างหน้าข้างหน้า
ไม่แม่ต้องทรงตัวเหมือนกัน
อย่างนี้เหรอ
ใช่
<laughs>
นี่แบบนี้ไงแบบเนี้ย ทรงตัวให้ได้อยู่นานที่สุดเดี๋ยวหนูทำให้ดู
อ๋อ
ถ้าแบบพอปล่อยพลังเสร็จแล้วก็ ไม่ไหวแล้วก็ลงเลย
โอ้ยนายกว่าจะได้เนาะ
ถ้าแบบมันหยุดแล้วอะ
หมายถึงว่าไถไปแล้วก็ยกขาขึ้นเลยเหรอลูก
ยก สมมติว่าเป็นสเก็ตบอร์ดแม่แบบชิปแบบนี้แล้วแม่ก็ยกขาขึ้นแล้วแม่ก็ทรงตัว
ยกแข่งเลยอี ไม่แม่กลัวมันปุ๊กกระเดิงอีน่ะปิ้วอีน่ะไม่เป็นไรใช่ไหม
ใช่ เดี๋ยวหนู save ไว้
อย่างเงี้ยเหรอ
ใช่แต่แม่ต้องทำเอง เออนั่นแหละ
อย่างเงี้ยเหรอ
แล้วก็ถ่ายแรงๆขึ้นเอาให้ทุกคน
แม่กลัวมัน ลงอีน่ะ
แล้วพอแม่ทำได้แล้วแม่ก็ถ่าย
เราเอาเนี่ยขึ้นดอยดีกว่าอันเราจะได้บไหลลง
แล้วแม่ก็ทำแบบเร็วๆขึ้นอ่ะ แล้ว พอแม่ทำได้แบบ อุ้ย พอแม่ทำได้ เร็วๆแล้วแม่ก็ สมมติว่าแม่ทำได้แล้วใช่ไหม แม่ก็ เอาขาคืน เอาหันหน้า
เหรอโหถ้าจะได้หลายคลิปตายละ
ของพี่หญิงแค่2 วันเองนะ
เหรอพี่หญิง2 วัน <laughs> ได้อยู่ใช่ไหม
ก็ตอนนั้นตอนที่พี่หญิงมา พี่หญิงก็เล่นเหมือนกันอะ
อืม ไอ้ที่ว่าเขาไถไปอย่างนี้เหรอลูก ยังไงอะ
ไม่ลองลงสิ
ลูกไหลไหลแม่ลงตรงโน้นมาได้ไหมอะ ไหลแม่ลงตรงนั้นมาได้ไหม ทำยังไม่เป็น
แม่จะไม่เสียวเหรอเมื่อกี้หนูดู
แม่รู้ละเรายังไม่ฝึกได้ไหม เราแบบโพสถ่ายรูปไปก่อน <laughs> จริงๆแม่น่าจะขานี้นะผักหวานบอกว่าแม่ขานั้นน่ะ
แม่ถนัดขาไหนล่ะ
ก็ถนัดขานี้
ถนัดขาขวาเหรอ
เอออย่างงี้น่าจะได้อยู่นะเมื่อกี้เอาขานั้นไปแม่ก็เลยแบบไม่ชิน
แม่เอาขาซ้ายไปก็แม่ถนัด
ขวา
ขวา
ก็เอาขวาไปอย่างเงี้ยเหรอ อ้าวเหรอ
ถ้าแม่จะไม่แปะ
<laughs>
นี่เดี๋ยวหนูค้นหาก่อน
ทำไงอ่ะ วันนี้แม่ก็ไปดูอยู่นะเขาพูดเหมือนมันจะง่ายนะแต่ว่ากลัวมันไหลอ่ะ
ของเขาเป็นเซิร์ฟสเก็ตของหนูเป็นสเก็ตบอร์ด
กลัวเขี้ยวเหี่ยกลัวเขี้ยวหาย กลัวฟันหักอ่ะ
หนูจะหา มากกว่า
ไม่มีใครอุดให้ <sighs> ตายละ อ๋อถ้าขึ้นน่ะได้อยู่ที่เขาไหลๆเนี่ยแต่ว่าเวลาไหลไปไม่ได้
แต่ถ้าถ่ายอ่ะมันแบบมันจะมีแบบบู๊ <laughs> เหมือนตอนนี้ จริงๆเราต้องใช้ที่ราบนะ แบบนั้นแหละ
หนูเล่นเนาะ
แต่ไม่เป็นแบบแม่แม่ใส่กางเกงขายาว
เฮ้ยแม่เห็นหนูเล่นเหมือนมันง่ายอุ้ยรถมาแล้วเร็ว
หนูใส่ เอากล้องไปด้วย
โอ้ย
ใครบอกให้
เจ็บเลยอ่ะ
ฉัน เหรอ อันนี้หนูไม่เกี่ยวนะหนูไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์นะ
เฮ้ย
รู้สึกนั่งแล้วก็เจ็บตูดตรงนั้นอ่ะ
โอ้ย เฮ้ยเจ็บเลยอ่ะ มันต้อง
อย่าได้เรียนแบบนะคะ
มีบทเรียน
สบายแล้ว สบายแล้วไม่อยากทำแบบนี้ ขออยากข้ามขั้นตอน
อ๋อ จะเข็ดไหมเนี่ยจะเล่นได้อีกไหมเนี่ยอ๋อดีนะข้อไม่เคล็ด
สงสัยต้องพักเป็น 10 ปี
ดีว่าแม่ใส่รองเท้านี้นะโห มันหุ้มข้อแบบนี้ไง
โอ้ตอนที่หนูเป็นตอนนี้หนูก็เป็นแบบแม่แหละ
เหรอ
ทั้ง
ไม่ก็แม่ใส่อันนี้ให้ไม่ให้มันโดนอันนี้ไง
แต่หนูไม่ได้เจ็บอะ หนู
เลยใส่รองเท้านี้
<laughs>
<laughs> จะล้มแทน โอ้ย
หนูไม่ได้เจ็บ ตอนนั้นอะหนูไม่ได้เจ็บแต่ว่าเป็นแผลมันแสบๆนิดหน่อยอะ ตอนนั้นหนูไม่ได้ใส่กางเกงขายาวอะไรแบบนี้
วัยรุ่น อ๋ออุตส่าห์แต่งอะไรนะมัดผมมัดอะไรให้เข้ากับสเก็ตแต่ <laughs> ร่างกายนี่ ไม่พร้อมเลย
หนูควรว่าให้แม่ทำแบบนี้มากกว่า
เออนั่นน่ะสิ แม่สงสัยจะเหมาะกับการ อะไรนะ ยืนถ่ายรูปแล้วก็นั่งถ่ายรูปแล้วล่ะ <laughs> โอ้ยปลาเล็ดเจ้า ปลาเล็ดสเก็ตโอ้ยปวดไปหมด
บอกแล้วผู้ใหญ่อย่าหาทำ <laughs>
ก็เห็นเขาดูเขามาหลายวันแล้วเนี่ยเห็นช่วงนี้เขา กำลัง in trend เนี่ย เซิร์ฟสเก็ต
แม่ไม่ save ตัวเองไปก่อน
เออแม่ไม่ save ตัวเองไม่ก็ไม่แต่ว่าเราก็ว่า เราไม่ได้เล่นแรงอะไรขนาดนั้นไง โห
ก็มันถ่าย
จับมาถ่ายรูปหน่อยดูเกอ
มีตอนนี้ฉีกเลย
แต่ก็ชอบอยู่นะอยากเล่นอยู่แต่วันนี้ไม่รู้น่าจะเล่นไม่ได้แล้วแหละ
มือบอลเขาต้องทำแบบนี้
มันไม่ได้ง่ายนะคะทุกคนสังขารไม่พร้อมหน้าตานี่ก็โอ้โหอุตส่าห์ แต่งปั้นมาอย่างดีให้เข้ากับหน้าสเก็ต
มีหลบไป <laughs> โอ้ยรองเท้าหลุด อย่ามาบังสิ
มาเลย
อย่ามาบังเดี๋ยวมันโดนแม่อีก
ไม่บังแม่ก็เดินออก มาเลย
<laughs> นั่งรอนี่
เธอหน้า
อ๋อ
เอ้าอยู่ด้านข้างดิ ไม่บังหรอก
ก็ตอนที่หนูถ่ายหนูก็ยังอ้ยู่ตรงนั้นเลย
เล่นได ไม่เป็นไร อ่ะไปเลยไปเลย เอาไม่ชอบก็ไม่เป็นไรอ่ะแม่อยู่ด้านข้าง โอเคเอาหมียังไม่กลัวเลยเนี่ย
<laughs>
<laughs> ก็เห็นหนูเล่นแล้วเหมือนมันจะง่ายนะลูก
คอเป็นไรอ่ะคอแค่เหรอ ฮะ
หมีก็อยากเล่นเหรอหมีขึ้นดูสิ
นี่ ยัง เอาตัวมา
ขึ้นยังเนาะ หมีขึ้นยังเนาะ ยู่หมีเนาะ
<laughs>
เอาขาขึ้น <laughs> อ้าว หมีลื่น
ขึ้นตรงนี้สิ
หมีเอาอีกรอบเดี๋ยวถ่ายรูปแล้วเนี่ย หมีอีกรอบนึง
เม
หมีสับสเก็ต
เอาไป อย่าหนี
แล้ว เอาหมีมาแล้วหมีมาแล้ว ไอ้หมียังกลัวเลยลูกไอ้หมียังกลัวแม่ก็กลัวเหมือนกัน อะไรนี้แค่นี้ก่อนนะคะทุกคน
เมื่อกี้แบบ
ฮะ
อ๋อมี
ก็เราจะไม่ยอมแพ้นะคะแต่ว่า
หนีไปแล้ว
บันเทิงกันไปแค่นี้ก่อนนะคะช่วงนี้สงสัย ไม่แน่ใจว่าพรุ่งนี้จะเจ็บไหมถ้าพรุ่งนี้ไม่เจ็บก็จะมาเล่นต่อนะคะเพื่อนๆก็ ยากจริงๆ skill นี้ทักษะนี้เนี่ย ยอมแพ้ไม่ใช่ว่ายอมแพ้คือเรากลัวลื่นนะคะทุกคนก็คือแบบ กลัวลื่นกลัวพะเลิดเจ้าพะเลิดแล้วก็หน้าแหกแล้วหนาวหนาวแน่ๆ <laughs> ไม่มีอะไรนะ <laughs> รุ่นนี้ไม่มีอะไร บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ยังไงนะลูก
ฮะ
หมายถึงว่าของเขาโหของเขาราคาเป็นหมื่นๆแพงๆอะไรทั้งนั้นเลยลูก แต่ว่าเราก็แบบเล่นแบบสนุกเฉยๆไง
ไม่ถ้าเราอยาก
ก็ไม่รู้เห็นเขาบอกว่าถ้าเราจะล้มอ่ะสเก็ตไปที่ไหนก็ช่างมันแต่ว่าให้เราแบบว่ากระโดดลงหรืออะไรให้ทรงตัวได้แต่ทำไมแม่ทรงตัวไม่ได้ก็ไม่รู้อ่ะล้มเลยอ่ะ ดีนะที่อันนี้ถ้าไม่ใช่รองเท้านี้สงสัยเท้าจะแพงไปแล้วอ่ะ เนาะ ก็ อย่าเลียนแบบแบบเรานะคะเพื่อนๆก็ทรงตัวยังไม่ได้แล้วก็จะแบบไถ
ก็เหมือนตอนที่หนูล้มตรงนู้นอ่ะ ก็เหมือนตอนที่หนูล้มตรงนู้นอ่ะ
ไปแล้วอย่างเงี้ยก็เลยแบบ
โหตอนนั้นหนูก็เจ็บจะตาย
เจ็บตัว นั่นแหละ ก็ถ้าใครจะเล่นก็ด้วยความระมัดระวัง
ถ้าอยากเล่นนะคะเล่นแบบนี้ดีกว่าค่ะ
ดู <laughs> ดูเหมือนมันจะเล่นสนุกนะตอนแรกก็เฮ้ยตอนที่ฝึกลูกก็ไม่กล้ามาฝึกเพราะว่ากลัวลูกล้ม ให้พ่อมาฝึกให้เนาะตอนนั้นนะส่วนใหญ่พ่อจะมาเฝ้า
นี่
แต่หนูไม่กลัวเหรอตอนมันไหลหนูทรงตัวได้แล้วใช่ไหม
ใช่
ก็แม่ก็ไม่รู้ก็เห็นเนินเล็กนิดเดียวเองอ่ะก็เลย
ก็ส่วนของหนูเวลาหนูเล่นตอนแรกๆอ่ะหนูจะเล่นแบบนี้นี่ให้ทุกคนดูเลย
ยังไงเหรอ ไปทางโน้นดิ
แบบ
จะเห็นได้ไงไปทางโน้น
เอาหรอ
เออ ตรงนี้ตรงนี้เออ
เนี่ยพอหนูเล่นอ่ะหนูจะเล่นแบบเนี้ย
ก็ นี่แหละเป็นประสบการณ์ <laughs> มันยากกว่าปั่นจักรยานนะทุกคนคือมันแบบมันไหล
เนี่ยหนูจะเล่นแบบเนี้ย แล้วพอไปไปมามา
อ๋อ
ตอนที่แม่มาเฝ้าอ่ะ
อุ๊ยตอนแรกหนูตอนที่แม่จับหนูหนูก็ขึ้นยากเหมือนกันนั่นแหละ
ตอนที่หนูมาตอนที่แม่มาเฝ้าอ่ะอยู่ดีๆหนูก็ไถได้เฉยเลยอ่ะ
อ๋อ ไถไปได้เองอย่างเงี้ยเหรอ
แล้วหนูก็เอาขาขึ้นอยู่ดีๆก็ไถได้เลย
ไม่ค่อยดีมันน่าจะไม่ยืดหยุ่นนะเนี่ย
จริงๆเขาบอกว่าห้ามโดนน้ำแต่หนูเอาไปล้างแล้วก็โดน้น้ำไปเลย
โอ โอ้ จบเลยสงสัย <laughs> อวสาน
ก็เลยทำท่าอะไรไม่ค่อยได้ไงแต่ว่าไถได้
อ๋อ เออ
ชอบ
ก็ชอบ ชอบเสี่ยงๆนะ ดีนะที่วันนั้นหนูอยากไปลงตรงนั้นน่ะที่ตรงวัดน่ะไม่ให้ลงแล้วกลัวลื่น หน้าแหกฟันหักนะว่ะตายแย่เลย
ไหน
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ไหนพี่จ๋า
<laughs> เออนั่นแหละเดี๋ยวก็ฟันหาย
อุ๊ย
<sighs> เมาท์มอยเมาท์มอยเลยนะ
ที่เห็นหนูเล่นแบบนี้ตอนกลับบ้าน
ใครเห็นเรา
ตอนที่หนูทำแบบนี้
อ๋อ แรกๆอย่างเงี้ยเหรอเล่นอย่างเงี้ยเหรอ
แต่อันนี้ตัดออกนะอ่ะ
ฮะ
แม่หันไปไหนสมมติว่าแบบก็เห็นแบบหนูเล่นแบบนี้ไง <laughs> อ้าว วิธีเล่นแบบใหม่ เอาไปให้หมีเล่นนะ <laughs> หมีหันมามองเลย
สงสัยหมีอยากเล่น สงสัยแม่จะได้นั่งอย่างนั้นละมั้ง <laughs> นั่งไถ ไม่ใช่ยืนไถ ไปทำกับข้าวกันดีกว่าไหมลูก
ไป